คนเหนียวบุญ หากทำบุญแล้วไม่ได้อุทิศส่วนกุศลแก่ผู้อื่น จะเป็นอะไรไหม คำตอบคือเป็นคนใจไม่กว้าง คิดไม่รอบคอบ ใจไม่กว้างเขาเรียกว่าเหนียวบุญ คือคิดว่าบุญนี้ถ้าทำแล้วเราไปแผ่ให้คนอื่น อุทิศให้คนอื่น บุญมันจะน้อยจากตัวเรา แต่ความจริงไม่ใช่ พลังแม่เหล็กมันจะส่งหรือดูดก็ตาม มันก็ยังคงอยู่ของมันอย่างนั้น ฉะนั้นบางคนใจแคบ คิดไม่รอบคอบ คนตายไปแล้วหรือวิญญาณในโลกนี้มันมาก ผีสางพเนจรอดอยาก เพราะเขาไม่ได้ทำบุญ เมื่อตายไปแล้วเขารู้ว่าไม่มีบุญ เขาก็ต้องการบุญ พี่น้องญาติเขาไม่ได้เคยทำ เราอุทิศให้เถอะ เป็นความรอบคอบ อย่างปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา เทวดาที่มีหน้าที่ตามรักษาเรา ให้เราได้มีโอกาสทำบุญแล้ว อุทิศส่วนกุศลเสีย บทอิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายานี้แหละ สวดให้จบ และผู้ใดที่เราพอนึกหน้าได้ออก ให้นึกหน้าผู้นั้น ถ้ามีทุกข์ให้พ้นทุกข์ มีสุขให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เขาจะอนุโมทนาเรา